ถ้าไม่ทำก็ไม่เห็นความขี้เกียจไปทำแล้วประกาศความขี้เกียจออกมามันน่าดูที่ไหน นั่น ไม่ได้เป็นวัดของใครวัดของเราทุกคน กำจัดกิเลสตัณหาด้วยข้อวัดปฏิบัตินี้ด้วยกันทุกคนพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เพื่ออะไร ข้อวัดเหล่านี้ ก็เพื่อเรา ผู้มีกิเลสเต็ม หัวใจอยู่นี่ ที่ไหนแผ่นดินมัน ควรจะเบามือก็ให้เบาปัดกวาดที่ไหนควรหนักก็หนัก จึงเรียกว่าใช้ปัญญา กวาดขูดไปหมดจนเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดก็ดูไม่ได้ นั่นคือขาดปัญญา ความใคร่ครวญสักแต่ว่าทำพอให้แล้วมือก็เอาใช้ไม่ได้เลย เราทำสิ่งนี้เราทำเพื่อเราต่างหาก ธุดงควัตรบัญญัติไว้เพื่อเราไม่ได้บัญญัติไว้เพื่อใบไม้เพื่อลานวัด แต่ทำไมเราจึงไปต้องไปทำลานวัด เราอยู่กับสถานที่ใดเรารักษาสถานที่ใดนั้นเพื่อเป็นการรักษาเราอยู่ในตัว ให้เราทราบเสียว่าสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นต่อเราอย่างไรบ้าง ไม่งั้นก็จะ ไม่เห็นความจำเป็นของตัวเองเลย และสิ่งภายนอกก็เลอะเลอะเทอะเทอะไปหมดเพราะไม่เห็นความจำเป็นของตนแล้วสิ่งใดๆก็ไม่จำเป็นทั้งนั้นเพราะเหลวแหลกภายในจิตใจ ให้พากันจำไว้ให้ดี ผมสอนจริงๆสอนหมู่สอนเพื่อนขอเห็นใจ รับไว้แต่ละองค์องค์นี้ผมรับจริงๆด้วยเหตุด้วยผลสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิความสามารถที่จะสั่งสอนได้การดูหมู่เพื่อนภายในวัดนี้ซึ่งเป็นเหมือนอวัยวะของผมผมดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกอย่างเต็มสติกำลังความสามารถของผม ที่อื่นผมไม่ได้สนใจ ผมเคยพูดเสมอ ออกนอกวัดไปแล้วใส่แว่นตาดำไปเลยไม่สนใจร้ายช่างทีดีช่างใครไม่สนใจเพราะไม่อยู่ในความรับผิดชอบเราไม่ใช่เป็นผู้ที่ให้โอวาทสั่งสอนใครๆนี่ เรื่องของเขาสมบัติของใครของเราแต่นี่หมู่เพื่อนน้อมกายวาจาใจเข้ามา เพื่อเราเป็นภาระอาจารย์โยเมพันเตโหหิ นี่ก็รับลงโดยอุปายิกังปฏิรูกังปาชาดิเกนะสัมปาริหิ เป็นอันว่าพร้อมแล้วทั้งสองฝ่ายตามหลักธรรมหลักวินัยเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องสั่งสอนหมู่เพื่อนให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันใดที่เป็นหน้าที่ของตัวเองสอนให้เต็มภูมิไม่ว่าการสงเคราะห์สงหาสิ่งใดที่มีอยู่ในวัดนี้ ไม่ต้องมาขอบอกว่าเป็นของทุกคน ผมไม่เคยที่จะสั่งสมอะไรแม้แต่นิดหนึ่งภายในจิตใจเลยพูดโกงๆอย่างนี้ เพื่อหมู่เพื่อคณะทั้งนั้น เรารับด้วยเหตุนี้เองรับหมู่เพื่อน ถ้าพูดถึงเรื่องรักเรื่องสงวนก็เหมือนอวัยวะของผมเองเพราะฉะนั้นความเคลื่อนคลาดอะไรในพระบรรดาพระเณรที่มาอยู่กับผมทั้งๆที่ไม่น่าจะเคลื่อนคลาดนี้จึงรู้สึกสะดุดใจมากนั่น ไม่อยากเห็น เพราะเป็นความเสียของผู้นั้นเอง เป็นความบกพร่องของผู้นั้นเองทั้งที่มาศึกษาและสิ่งหยาบๆทำไมจึงบกพร่องได้เนี่ย คำว่าความบกพร่องก็มีหลายแง่หลายกระทง อย่างหยาบก็มีอย่างละเอียดก็มีถ้าอย่างละเอียดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าอย่างหยาบๆนี่ที่มันดูไม่ได้ ไม่ควรจะบกพร่องไม่ควรจะผิดพลาดไปแต่ผิดพลาดไปนี่ดูไม่ได้ พากันฟังอย่างถึงใจ ปฏิบัติให้จริงให้จังทุกสิ่งทุกอย่างเอาลองดูซิมรรคผลนิพพานจะไม่มีจริงเหรอ เราจะเป็นโมฆะภิกษุไปอย่างนี้ตลอดไปเหรอ ศีลสมาธิปัญญาพระองค์สอนไว้เพื่อใคร มรรคผลนิพพานสอนไว้เพื่อใครถ้าไม่สอนไว้เพื่อ ผู้ปฏิบัติเป็นสามีกิกรรมหรือเป็น ธรรมานุธรรมปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม จะเป็นผู้บูชาตถาคตและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่จะทรงไว้ซึ่งมรรคผลนิพพาน ไม่นอกเหนือไปจากผู้ปฏิบัติด้วยความตั้งใจนี่เลย ธรรมเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นธรรมที่ด้อยกว่ากิเลสเป็นธรรมที่เหนือกิเลสทั้งนั้นถ้าเราจะ ฟื้นขึ้นมา เพื่อปราบกิเลสภายในจิตใจของเราปราบได้ทั้งนั้น ไม่มีการไม่มีสมัยใดที่จะมาเป็นอุปสรรค ต่อการปฏิบัติด้วยความดีงามตามหลักของศีลสมาธิปัญญานี้ พากันตั้งใจปฏิบัติเห็นที่มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนเวลานี้ สอนอยู่เฉยๆให้เกิดประโยชน์อะไร เหมือนมาพูดเล่น ว่าสมาธิคือความสงบใจมันสงบยังไงทำยังไงใจจึงสงบจิตไม่เคยบังคับตน ให้พอมันกิเลสจะดิ้นบ้างเลย ไอ้เราดิ้นตายซะก่อนแล้วกิเลสยังไม่ดิ้น ประกอบความภาคเพียรนิดหน่อยกลัวแต่จะตายกลัวแต่จะตายแบกตั้งแต่ความตายอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ มันไม่มีเวลาที่จะสลัดได้ถ้าสลัดกิเลสไม่ได้จะสลัดความตายไม่ได้ ถ้าสลัดกิเลสไม่ได้จะสลัดความทุกข์ไปไม่ได้เพราะงั้นทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์เพื่อจะถอดถอนกิเลสออกจาก หัวใจเหมือนกันถอดหัวหนามออกจากฝ่าเท้าเราเนี่ยเอาทุกข์ก็ทุกข์ไป เมื่อจะปล่อยหัวหนามให้มันฝังจมอยู่ในเท้านี้แล้วมันจะเลอะไปหมดเสียไปหมดทั้งเท้าและอวัยวะส่วนอื่นพลอยเสียไปด้วยนั่น เมื่อเป็นอย่างนั้นเจ็บขนาดไหนก็ต้อง เอาออกจนได้หัวหนามนั้น นี่กิเลสมันจะลึกขนาดไหนมันไม่เลยขั้วหัวใจถอนออกมันจนได้นี่ มันจะทำให้เสียไปหลายภพหลายชาติมีตั้งแต่ความทุกข์ความทรมาน เราเคยมาแล้วตั้งแต่ในชาตินี้ก็พออยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาเรื่องอดีตอนาคตที่ไหนฝังลงที่ใจนี่เป็นปัจจุบันนี้แล้วมันจะกระจายไปหมด เรื่องอดีตอนาคตขอให้กำหนด ฆ่ากิเลสรวมตัวลงไปรวมตัวลงไปเถอะเราจะเห็นเรื่องภพเรื่องชาติทุกอย่างอยู่ในหัวใจนี้เลยโดยไม่ต้องไปคาดไปคะเนใครจะพูดที่ไหนไม่ต้องสนใจขอให้รู้ ด้วยปัจจตังของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนแล้วว่าปัจจตังเวตโบวิยูหินะ สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองเนี่ยแล้วสอนใครถ้าไม่สอนผู้ปฏิบัติคือพวกเรานี้ เอาให้จริงให้จังเลย มันทำไมมันไม่สงบจิตเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะปล่อยเป็นเพราะลอยลม ตั้งหน้าตั้งตามุ่งบังคับมันเอาให้มันจริงมันจังให้มันเห็นเหตุเห็นผล เอามันจะคิดไปไหนตามมันจริงๆนี่ ถ้าตั้งหน้าตั้งตาตามความคิดนี่ความคิดก็ไปไม่รอดนะเพราะเหตุผลตามต้อนจนได้แล้วสงบตัวเข้ามา นี่ประการหนึ่งหลายประการคำว่าปัญญาพรหมสมาธิคือปัญญาตีต้อนจิตที่มันคึกคะนองนั้นให้เข้าสู่ความสงบหมอบราบเป็นความสงบขึ้นมาถ้ากิเลสหมอบเท่านั้นมันก็เป็นความสุข เป็นอย่างสมาธิก็คือกิเลสมันสงบตัว เหตุใดกิเลสจึงสงบตัวสงบตัวได้ด้วยอารมณ์แห่ง บริกรรมภาวนาโดยความมีสติ หนึ่งสงบด้วยวิธีการปราบกิเลสด้วยปัญญาให้ทันกับมัน มันสงบได้ทั้งสองอย่าง แต่ปัญญานี่เป็นสิ่งที่อาถรรพ์มากเวลาปราบลงได้แล้ว แล้วได้คติได้ตัวอย่างอันสำคัญสำคัญ นั้นการถอนกิเลสบางประเภทยังถอนได้ในขณะนั้นด้วยก็มีและเป็นที่เข้าใจเป็นหลัก ของใจในการปฏิบัติต่อไปต่อตัวเองเกิดความกล้าหาญชาญชัย ไม่สะทกสะท้านเมื่อปัญญาได้เดินถึงไหนได้เข้าใจถึงไหนแล้วเป็นการส่งเสริมสติ กำลังหรือความสามารถของเราความอาถรรพ์ของเราให้เพิ่มขึ้นโดยลำดับลำดับนี่ เป็นสงบในขั้นสมาธิธรรมดาด้วยการรวมสมถะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถึงการที่จะใช้ปัญญาก็ฟาดมันลงไปเลย เราสงวนไว้ทำไมเอาให้จริงให้จัง เราอยากได้ยินหมู่เพื่อนพูดถึงเรื่องสมาธิเป็นอย่างนั้นปัญญาเป็นอย่างนี้ เหลือเกินนะ อยากฟังสมที่เราตั้งใจสงเคราะห์หมู่เพื่อนด้วยความใส่ความจริงที่ได้เข้าใจเพราะการปฏิบัติมามากน้อยเพียงไร ได้ถอดออกมาหมดไม่มีการลี้ลับแม้แต่น้อยหนึ่งแม้น้อยหนึ่งเลยกับหมู่เพื่อน เพราะเราอยากเห็น พระที่ทรงมรรคทรงผลนิพพานภายในใจเราได้ยินตั้งแต่ชื่อได้ยินแต่ข่าวแต่ คราวท่านพูดในครั้งพุทธกาล องค์นั้นสำเร็จ มรรคผลอยู่ที่นั่นองค์นั้นสำเร็จโสดาองค์นั้นสำเร็จสกิทาคาองค์นั้นสำเร็จอรหัตละหัน อยู่ที่เขาลูกนั้นอยู่ป่านั้น อยู่ในถ้ำนั้นถ้ำนี้ องค์นั้นออกมาจากสกุลนั้นองค์นี้ออกมาจากสกุลพระชามหากษัตริย์เศรษฐีพลพีพ่อค้าประชาชน คนธรรมดาออกมาแล้วสำเร็จมรรคผลนิพพานนิพพานเหมือนกับท่านมาตักเอาตักเอาความจริงท่านทำแทบตายด้วยกันนั่นแหละ เราไม่เห็นประโยชน์แห่งความเพียรของท่านเราไป มองตั้งแต่ต้นไม้ ที่ ดอกผลของมันนู่นเราไม่มองดูต้นของมันว่ามันรับอาหารอย่างไรที่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำต้นพอที่จะผลิดอกออกผลขึ้นมาให้เรารับน่ะ เราต้องดูลำต้นของมันสิ ต้นไม้ประเภทนี้มันชอบปุ๋ยชนิดใดอาหารชนิดใดเนี่ย มันถึงจะผลิดอกออกผลดกหนานะขนาดนั้นเนี่ยแล้วมรรคผลนิพพานก็ต้องอาศัยปุ๋ยคือความภาคเพียรเหมือนกัน ชนิดใดปุ๋ยชนิดใดความเพียรประเภทใด ประเภทหนุนด้วยสติประเภทหนุนด้วยปัญญา หรือประเภทหนุนด้วยความสมถะเราก็พิจารณาที่มีแต่ปุ๋ยเท่านั้น ที่จะหล่อเลี้ยงมรรคผลนิพพานให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจ ยินแต่ข่าวตอนนี้เฉย ข่าวเราไม่ได้ยินเลยจะว่าไง ทรงผ้าเหลืองไว้เปล่า ศีลก็ได้ยินแต่ชื่อว่าศีลมันไม่เป็นข้อหนักแน่นภายในใจเลย สมาธิก็หาความหนักแน่นหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้แล้วทำไง มรรคผลนิพพานจะเกิดขึ้นได้ยังไง มรรคก็หมายว่าทางดำเนินที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่ามรรคขั้นใด ผลก็คือว่าสิ่งที่ยอมรับกันแล้วจากมรรค คือเหตุ ในปฏิบัติมาถึงขนาดนี้แล้ว เป็นลำดับจนกระทั่งถึงอรหัตผลพ้นไปจาก มรรคปฏิปทานี้ไม่ได้เลย ให้พากันปฏิบัติอย่าไปคำนึงคำนวณคาดโน้นคาดนี้ว่ามรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนที่ไหน ทุกข์มันอยู่ที่ไหนเวลานี้ทุกข์ซึ่งเป็นตัวผลนั่นเกิดขึ้นจากกิเลสเป็นผู้ผลิตขึ้นมามันอยู่ที่ไหนกิเลสมันก็อยู่ที่นั่นเองมันผลิตขึ้นมาที่นั่นผลิตขึ้นมาที่ดวงใจ ค้นลงไปที่ตรงนี้ เป็นก็เป็นตายก็ตายถึงคราวที่จะมอบกันเอากันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วฟาดกันลงไปอย่าถอยหลัง นั่นเรียกชื่อว่าลูกศิษย์ตถาคต ไม่มีอันใดที่จะเลิศในโลกนี้ยิ่งกว่าจิตที่ต่อสู้กับกิเลสด้วยปัญญาแล้วได้จิตเป็นมหาสมบัติอันบริสุทธิ์ขึ้นมาภายในจิตใจ ที่นี่ชมไปจนอนันตการ ไม่ต้องมายุ่งเหยิงวุ่นวายอีกแล้วงานนี้แม้จะเป็นงานหนักก็มี เวลาที่จะยุติกันได้ไม่เหมือนงานทางโลกโลกนี่โอ้ยใครเกิดมาก็ทำอยู่งั้นแหละ ตั้งแต่เล็กจนโตจนกระทั่งตายไปแล้วงานก็ยังไม่ว่างตายจากงานจากการไป ส่วนงานอันนี้เอาทำลงไปหนักขนาดไหนฟาดลงไป เวลาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเลิกแล้วกันจริงๆไม่มีกิเลสตัวใดที่จะมาก่อกวนจิตใจให้ได้ต้องทำงานเพื่อถอดถอนกิเลสนั้นอีกต่อไปได้ท่านจึงเรียกว่าวุสิตังพรหมจริยัง พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วเนี่ยท่านบอกพูดง่ายๆว่าจบงานแล้ว งานเพื่อปราบปรามหรือถอดถอนกิเลสนั้นจบสิ้นลงไปแล้วด้วยประโยชน์ความเพียรอันสุดท้ายอันนี้คือมหาสติปัญญา มหาสติมหาปัญญา กตังกรณียัง สิ่งที่ความเพียรที่ควรจะทำงานที่ควรจะทำได้ทำสำเร็จลุล่วงลงไปเรียบร้อยแล้ว นาปรังอิสตายติปชานาติกิจอื่นที่จะต้องทำให้ยิ่งกว่านี้งานอื่นที่จะต้องทำให้ยิ่งกว่านี้อีกไม่มีงานที่ยิ่งที่สุดทุกข์ที่สุดลำบากที่สุดก็คืองานอันนี้ผลที่เลิศที่สุดก็คือผลอันนี้นะ ลงตรงนี้ ก็พูดไว้แล้วในอาทิตตปริยายสูตรก็มีอนัตตลักขณสูตรก็มี ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็มี ท่านพูดถึงเรื่องผล ต้นท่านก็พูด ถึงเรื่องเหตุเช่น ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อิทังโคปนาภิกเวดุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขาเนี่ย ต้นเหตุมันทุกข์มันเกิดขึ้นจากอะไร มันก็บอกไว้ เวลาเกิดทุกข์ เวลาเกิดภพเกิดชาติของเราทุกข์มันก็เป็นทุกข์ชาติทุกขาแต่นี่เกิดก็เป็นทุกข์ชราก็เป็นทุกข์มรณะเป็นทุกขังเวลาจะตายก็เป็นทุกข์ มันบอกเนี่ยทุกขังท่านบอกว่าทุกขังเป็นอย่างนี้ นี่ท่านบอกตั้งแต่เพียงร่างกายนะนี่นะ ความเป็นทุกข์ใจซึ่งแนบอยู่ในนั้นท่านไม่อธิบาย แต่ให้พึงทราบว่าใจนั่นแหละเป็นตัวกระวนกระวายที่สุดเลย ในขณะคนจะตายไม่มีสติสตังยับยั้งไว้แล้ว เป็นบ้าไปเลยเพราะความทุกข์มันเหนือบ่ากว่าแรงเหนือสติเกินกว่าสติปัญญาที่จะตามทันจิตในเวลานั้นที่จะต้านทานทุกข์ได้ท่านจึงเรียกว่าชาติปิทุขาชราปิทุขามรณัมปิทุขัง สรุปความแล้วว่าสังกิตเตนะปัญจุปารณะขันธาดุข้าสังเมื่อสรุปความลงแล้วก็คือขันธ์ทั้งห้าเป็นกองทุกข์ ขันธ์ทั้งห้าถึงมีจะมีอะไรก็รูปขันธ์เป็นสำคัญเวทนาขันธ์แสดงตัวขึ้นมา ต่อไปก็เหมือนกัน พูดถึงเรื่องสมุทัยก็ ยายังตัณหาปุโนภวิกานันนิราคาสหกตาตตตตราภินันดินีนี่ตัวผิดทุกข์ขึ้นมา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเป็นสำคัญนั่นก็บอกแล้ว ที่สาม อย่างนิโรธโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิรากะวิรากานิโรธา วิราโคจาโคปนิสุโกมุตติอนาลโย ตัดไปหมดกิเลสประเภททั้งสามนี้ ตัดเอาหมด เป็นอนาลโยหาความอะไรไม่ได้ นี่นิโรธ มรรคกับสยิดังคืออะไร ท่านก็บอกไว้แล้วทำไมสมาสังกัปปะจนกระทั่งสัมมาสมาธินี้เครื่องมือปราบกิเลสนะ ท่านบอกไว้เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน ใน อริยสัจหรือว่าในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ท่านว่าไว้อย่างนั้น แต่วิธีการที่จะปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านี้เราจะปฏิบัติยังไงก็อย่างที่อธิบายให้ฟังนี้ ค้นลงไปให้มันเห็น เรื่องความทุกข์นั้นมันจะทุกข์มากน้อยเพียงไรขอให้เล็งความจริงอย่าเล็งถึงเรื่องทุกข์ว่าเป็นทุกข์ต่อเรามากน้อยอย่างนั้นจะไม่เข้าใจในวิธีการ พิจารณาทุกข์ให้เห็นความจริงทั้งตัวสมุทัยคือความยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดที่จะทำให้ทุกข์ กำเริบรุนแรงขึ้นมาและจะเกิดความท้อถอยเพราะสติปัญญาไม่ทัน ให้ค้นตามความจริงมันลงไปทุกข์นี้มากน้อยเพียงไรก็เห็นตามความจริงของทุกข์มันเกิดขึ้นจากอะไร มันอาศัยกายเกิดขึ้นเหมือนกับว่ากายนี้เป็นเชื้อไฟ อย่างฟืนเป็นเชื้อไฟไฟเหมือน ลุก ไหม้ฟืนนั้นแล้วแสดงเปลวออกมาความร้อนออกมา เป็นทุกขเวทนา เอา ปัญญาพิจารณาสอดแทรกลงไปให้มันเห็นทุกแง่ทุกมุมดูให้มันเห็นชัด ว่าอะไรเป็นทุกข์เนื้อหรือหนังหรือเอ็นหรือกระดูกหรือส่วนใดเป็นทุกข์ดูให้มันเห็นชัดเจนแล้วแยกมาดูตัวทุกข์อีกทุกข์มันเป็นรูปลักษณะอย่างไร มันเป็นนามธรรมไม่เห็นมีรูปลักษณะ หนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นมันเป็นรูปเป็นลักษณะสีสันวรรณะมันผิดกันมันคนละอย่างละอย่างแยกดูให้ดีให้มันเห็นชัด แยกกายแยกเวทนาให้เห็นชัดอย่างนี้ แล้วใครเป็นคนไปสำคัญมันหมายไปยึดมัน สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ดั้งเดิมตั้งแต่วันเกิดมาตายแล้วเอาไปเผาไฟก็แล้วเอาไปฝังดินก็แล้วมันไม่เห็นร้องเห็นครางอะไร เพราะตัวทุกข์ไม่มีเนื่องจากจิตไม่มี แต่อาการอันนี้มันเกิดขึ้นจากจิตทุกขเวทนาเมื่อจิตพิจารณารู้อาการของตัวเองแล้วมันก็ปล่อย จิตหลงอาการของตัวเองนะ พอเข้าใจแล้วมันก็หดตัวเข้ามา กายก็เป็นกายเป็นความจริงอันหนึ่งเวทนาคือทุกขเวทนาเป็นต้นก็เป็นความจริงอันหนึ่ง จิตก็เป็นความจริงอันหนึ่งด้วยการพิจารณาชอบแล้วโดยทางปัญญา นี่ต่างอันต่างจริงเข้าทำลายอะไรกันไม่ได้ที่นี่ ถึงทุกข์จนขนาดที่แบบมันจะแตกไปในขณะนั้นก็ตามจิตก็ไม่หวั่นเพราะต่างอันต่างจริงแล้วไม่กระทบกัน นี่แหละจริงด้วยปัญญาจริงอย่างนี้นี่ท่านว่ามัชฌิมาปฏิปทา และทุกข์ก็ดับไปทุกข์ทางใจดับไป ส่วนทุกข์ทางร่างกายมันจะดับไปก็เป็นเรื่องของมันมันไม่ดับมันก็มีอยู่ตามความจริงของมัน ส่วนทุกข์ที่เกิดขึ้นจากสมุทัยนี้ดับเช่นสัญญาอารมณ์ความสำคัญมั่นหมายว่าทุกข์เป็นอยู่ที่นั่นที่นี่นี่ดับ ทุกข์ทางใจก็ดับ เพราะอำนาจของปัญญา นี่พิจารณาอย่างนี้ เวลาพิจารณาให้มันเห็นตามความจริง มันจะเป็นขนาดไหนอย่าไปกลัวตาย ความตายก็เป็นสัจธรรมอันหนึ่งอะไรตายโพสหาเรื่องความตายอีกนะ ดินน้ำลมไฟเวลาแตกลงไปอยู่ในร่างกายของเรานี้คือดินน้ำลมไฟประชุมกัน เวลาแตกไปแล้วน้ำไปเป็นน้ำลมไปลมไฟเป็นไฟ ใจก็เป็นใจยิ่งเด่นยิ่งชัดขึ้นมาแล้วใจมันตายได้อย่างไร ดินน้ำลมไฟมันก็ไม่เห็นตายสลาย จากความผสมนี้ลงไปก็ไปสู่ธาตุเดิมของเขานี่มันโกหกกันแน่ พอมันเข้าใจถึงใจแล้วเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหนี่มันโกหกกันนะ พูดให้มันถึงใจความจริงก็ไม่มีใครโกหกใครแล้วก็พูดด้วยความลุ่มหลงสำคัญของตนด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีเจตนาที่จะโกหกกันแต่เวลาเราพิจารณาไปเห็นความจริงอย่างประจักษ์ในใจแล้วมันหนักอุทานขึ้นมาภายในจิตโอ้โหนี่มันโกหกกัน กลัวตายมันกลัวอะไรมันกลัวลมกลัวแรงนี่นั่น เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วอาจจะตายก็ตายสิ ความจริงมันอยู่กับหัวใจนี่แล้วอะไรจะตายก็ตายหัวใจมันไม่ตายมันยิ่งรู้ชัด เจนรู้ชัดเจนขึ้นมา อาหารท่าทายทีเดียว เราได้ปฏิบัติแล้ว จึงสามารถพูดให้หมู่เพื่อนฟังอย่างเต็มหัวใจเต็มปากด้วย เพราะเคยพิจารณาแล้ว เวลามันรอบมันรอบจริงๆเมื่อมันได้รอบถึงขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรที่จะอัศจรรย์เท่าจิต กายก็เป็นกายเวทนาก็เป็นเวทนาเอามันจะดับก็ดับไปเวทนาทางร่างกายมันไม่ดับมันก็อยู่ที่นั่นไม่สามารถที่จะเข้าแทรกสิงจิตใจเลยจิตก็เป็นความจริง อันหนึ่งเวทนาเป็นความจริงอันหนึ่งกายเป็นความจริงอันหนึ่งต่างอันต่างจริงต่างอันก็ไม่กระทบกันเพราะต่างอันต่างจริง ประการหนึ่งประการหนึ่งเวทนามันก็ดับของมันไป จิตก็ระงับการคิดการปรุงอะไรอยู่เป็นเอกเทศของตนโดยความอัศจรรย์ในตัวเอง และอาถรรพ์ด้วยในขณะนั้นสง่าผ่าเผยเต็มที่เพราะ จิตได้ถึงความจริงด้วยปัญญาต้องมีความสง่าผ่าเผยมีความองอาจกล้าหาญถอนขึ้นมาแล้วก็ยังมีความกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ตลอดเวลา นี่อำนาจของปัญญาทำให้เกิดความกล้าหาญชาญชัยได้อย่างนี้เพราะนักปฏิบัติที่ได้เห็นความจริงแล้วจึงไม่ถอยหลัง ตายก็ตายเถอะนั่นเพราะความตายได้พิจารณาแล้วอย่างรอบคอบ หนึ่งความตายเป็นของจริงตามหลักธรรมชาติสองความตายมันมีอยู่ที่ไหนวะแน่ จิตมีป่าช้าที่ไหนจิตผู้ที่กลัวตายกลัวตายมันไม่เห็นตายนี่นะมันยิ่งรู้ยิ่งเด่นมันตายได้ยังไงแน่ รู้ชัดอย่างนี้ เพียงเท่านี้ก็ได้หลัก ถ้าเราได้พิจารณาได้หลักสักวันหนึ่งเท่านั้นที่นี่จะอาถรรพ์เต็มที่ทีเดียว เรื่องความตายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว ความจริงที่ประจักษ์ด้วยปัญญานั้นเป็นเรื่องใหญ่โตมากมีความอาถรรพ์มากมี ความ สง่าผ่าเผยมากทีเดียว ถึงเวลาเป็นจะเป็นจะตายนี่ก็ไม่สะทกสะท้านนี่เป็นหลักปัจจุบันที่เป็นสักขีพยานกันด้วยการพิจารณาเห็นชัดแล้วเวลานี้ เวลาตายมันจะเวทนาหน้าไหนมาหลอกเราวะ มันก็เวทนาเรื่องเวทนาเหล่านี้นะที่แสดงหรือที่แสดงอยู่เวลานี้เราได้พิจารณาแล้วรู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญาของเรา มันจึงไม่สะทกสะท้านขณะที่จะหมดลมหายใจมันก็ไม่สะทกสะท้านหมดไป เพราะไม่ตื่น เมื่อมันจริงแล้วมันไม่ตื่น ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจเสียอกเสียใจ ถ้าจิตมันลงได้พิจารณาแบบนั้นแล้วต้องได้หลักได้ฐานภายในจิตใจ แล้ว ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเมื่อมีหลักเกณฑ์แล้วมันต้องมีความอาถรรพ์ร่าเริง ขมักเขม้นเข้มแข็งต่อความภาคความเพียรเอาที่เอาให้เห็นที่ของจริงมีอยู่กับทุกคนเนี่ย เราไม่จะเป็นคนอาภัพ นอกจากความขี้เกียจมันทำให้เราอาภัพ สมาธิมันก็ไม่ปรากฏเพราะความขี้เกียจเหยียบย่ำทำลายเอาไว้ทำลายสมาธิเกิดไม่ได้ สั่งสมความขยันหมั่นเพียรขึ้นมาความหนักเอาเบาสู้เป็นก็เป็นตายก็ตายพลาดเข้าไปดูสิสมาธิมันจะทนได้หรือจะเป็นสมาธิประเภทใดขอให้รู้กับใจเราเถอะอย่าไปคาดไปหมายนะ เรื่องจิตสงบสงบแบบไหนมันจะรู้ในตัวของเราเอง ความคาดหมายไม่เกิดประโยชน์แต่สิ่งที่ประจักษ์กับตนด้วยความเพียรของตนซึ่งเป็นตัวเหตุให้เกิดสมาธินี้เราจะรู้เองทั้งตัวเหตุ คือการดำเนินทั้งผลที่ประจักษ์อยู่เวลานั้นสงบแบบไหนมั่งฮะ มันรู้ได้ชัดไม่ต้องถามใครนิสัยเราเป็นอย่างนี้รู้อย่างนี้พอใจกับความเป็นอย่างนี้ของเรา มันรู้นี้คือจิตเป็นสมาธิของเราเป็นอย่างนี้เองตามนิสัยของเรานาน อย่างนั้นก็เร่งเข้าไปเร่งเข้าไป พิจารณา อันใดที่มันเป็นข้าศึกต่อธรรมให้รีบสลัดปัดทิ้งอย่าไปเสียดาย จึงชื่อว่าเป็นนักต่อสู้เราเป็นผู้รักเป็นผู้สงวนจิตใจ คือสงวนธรรมนั่นเอง เอาให้ดีเอาให้จริงจัง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ให้ได้ทรงมรรคทรงผลนี่ เวลาตายก็ให้ตายอย่าง แบบสง่าผ่าเผย แบบไม่ขาดทุนสูญดอกไปไหนมีแต่เรื่องร่างกายสลายลงไปธรรมดาจิตใจที่สลัดปัดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่แล้วจะพักห่วงอะไร อนาลโยจะเสียหายห่วงจะทีไป สอุปาทิเสสนิพพาน ยังต้องรับผิดชอบในขันธ์ จิตหลุดพ้นแล้วก็ยังต้องรับผิดชอบพา อยู่พากินพาหลับพานอนพายืนพาเดินพาขับพาถ่ายยุ่งตั้งแต่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์อยู่ตลอดเวลาแม้จิตใจจะมายึดมั่นถือมั่น แต่ความรับผิดชอบซึ่งเป็นสัญชาตญาณของจิต ที่มีอยู่ด้วยกันระหว่างกายกับจิตมันก็ต้องได้ปฏิบัติไปอย่างนั้นแหละ พอมันถึงการของมันแล้วก็สลัดพัวลงไปเลย สบายเสียที ทีนี้ตั้งแต่นี้ต่อไป อนุปาทิเสสนิพพานเป็นอันว่าสิ้นกันกับเรื่องสมมุติ ตั้งแต่บัดนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเรื่องสถานที่ร่ำเวลาอากาลิโกฟังแต่ว่างั้นเถอะอากาลิกจิตอากาลิกธรรมก็หมายถึงใจที่บริสุทธิ์นั่นแหละ เอาละเอานี้ก่อนท่านปัญญาอธิบายหน่อย พูดไปก็รู้สึกว่าเหนื่อย